มุมโชห่วยของพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเราค่ะ วันนี้จะพามาชมนี่เลยค่ะ ผงซักฟอกในสมัยก่อนราคาซองละหนึ่งบาทเท่านั้นทุกคนนี่เลย สมัยนี้ยังมีไหมซองละหนึ่งบาท ไม่มีแล้วค่ะ สมัยก่อนมีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยมีอะไรเอ่ยแฟบค่ะ ยี่ห้อเก่ายี่ห้อดั้งเดิมของคนไทยในสมัยก่อนคนไทยเวลาไปซื้อเอ่อเขาเรียกว่าผงซักฟอกนะคะเขาก็จะบอกว่ามาซื้อแฟบอ่าใช้แฟบซักผ้า ไปซื้อแฟบให้หน่อย เป็นอันรู้กันเลยว่า เวลาเราไปบอกเจ้าของร้านค้านะคะ ไปบอกว่าซื้อแฟบหนึ่งซองอ่าเจ้าของร้านก็จะไปหยิบมาให้เลย แต่ที่เขาหยิบมาอาจจะไม่ใช่แฟบก็ได้นะคะ อาจจะเป็นบีทอาจจะเป็นเอ่อเป่าบุญจิ้น อาจจะเป็นท็อป อาจจะเป็นยี่ห้ออื่น แต่คนซื้อก็ไม่ว่าอะไร เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาคิดว่าแฟบก็คือผงซักฟอกสุผงซักฟอกก็คือแฟบนั่นเองค่ะ เรามาดูว่ามียี่ห้อไหนบ้างที่ราคาหนึ่งบาทในพิพิธภัณฑ์เรามีนะคะ ก็มีแฟบแบบนี้ทุกคน แฟบแบบที่สองทุกคนต่อมาเป็นลินโซ่ทุกคนยี่ห้อลินโซ่ใครเคยเห็นบ้าง ยี่ห้อลินโซ่เห็นไหมคะ แล้วต่อไปยี่ห้ออะไรเอ่ยในข้อแคนนะคะ ยี่ห้อ ผงซักฟอกซองเฉยๆชื่อซองเฉยแล้วก็ท็อปนะคะ ทุกคนแล้วก็ เป่าบุญจิ้นนั่นเองทุกคน ใครเคยใช้ผงซักฟอก อันไหนบ้างเมนมาบอกกันหน่อยว่า ใครใช้แบบไหนแล้วใช้ดียังไงนะคะ มาบอกกันหน่อยเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าในสมัยก่อนเนี่ย เป็นที่นิยมมากขนาดไหนนะคะ ผงซักฟอกราคาหนึ่งบาทนะคะทุกคนสมัยก่อนเนี่ยหนึ่งบาทถือว่าราคาถูกที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยห้าบาทสิบบาทก็มีแต่คนก็ไม่นิยมเพราะว่ามันแพงทุกคน ดังนั้นซื้อซองละบาทก็พอ นี่ค่ะทุกคนถ้าใครสนใจนะคะ ด้านหลังของเรานี้นะคะคือมุมโชห่วย ด้านในพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลก ซึ่งพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ เปิดให้เข้าชมฟรีปีนี้มาเป็นปีที่เจ็ดแล้วนะคะ และเราสัญญาเลยค่ะว่าเราจะพัฒนาให้ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ไปอีกนานๆทุกคนยังไงก็ตามช่วยสนับสนุนพิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้เข้าชมฟรีด้วยการกดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วย เพราะว่าเพียงแค่ท่านช่วยกดแชร์กดติดตามเรา ก็ถือว่าท่านได้ช่วยโฆษณาพิพิธภัณฑ์ของเราไปอีกแนวหนึ่งนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ